สวัสดีครับท่านผู้ชม เชียร์บอลประเทศไหนก็ไม่สนุกเท่าเชียร์บอลไทย รวม แปด นักเตะที่น่าสนใจโดนเรียกมาลุยศึกอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ หลังจากที่ทีมชาติไทยทำได้เพียงแค่เสมอสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวไป หนึ่งต่อหนึ่ง ในศึกอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ทำเอาแฟนบอลไทยบางกลุ่มถึงกับหัวเสียกันเลยทีเดียว และไม่พอใจกับฟอร์มการเล่น อย่างไรก็ตามโปรแกรมต่อไปของทีมชาติไทย คือศึกอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ที่หวังป้องกันแชมป์สามสมัยติดต่อกันให้ได้ แต่ที่น่าสนใจคือมันไม่ใช่รายการที่จัดอยู่ในช่วงฟีฟ่าเดย์ ฉะนั้นสโมสรไม่จำเป็นต้องปล่อยตัวมาหากมีโปรแกรมที่ทับซ้อนในลีกหรือรายการอื่นๆ ซึ่งทีมที่มีโปรแกรมไทยลีก สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ช่วงอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ทับซ้อนอยู่มีดังนี้ โปรแกรมไทยลีก หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การท่าเรือพบหนองบัว พิชยะ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บี จี ปทุมพบทรูแบงคอก แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุรีรัมย์พบ ราชบุรี แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นครปฐมพบ เชียงราย เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การท่าเรือพบ ลำพูน สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นครราชสีมาพบ บุรีรัมย์ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เชียงรายพบ เมืองทอง ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุรีรัมย์พบ เมืองทอง ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บี จี ปทุมพบ บุรีรัมย์ หากการวิเคราะห์จากฟอร์มและโปรแกรมการแข่งขันทั้ง แปด นักเตะไทย ที่มีโอกาสที่มาซาทาดะอิชิอิจะเรียกมาติดทีมได้ในช่วงอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ มีดังนี้ สุภโชคสารชาติ คอนซาโดเลซัปโปโร ไม่มีโปรแกรมเจลีก และเป็นตัวหลักทีมชาติไทยต่อเนื่อง สถิติฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ลงสนาม ยี่สิบเอ็ด นัดยิง สอง ประตู เจ็ด แอสซิสต์ สารัชอยู่เย็น บี จี ปทุมยูไนเต็ด ไม่สามารถเล่นไทยลีกได้ เพราะไม่ได้ขึ้นทะเบียนลงเล่น สถิติฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ลงสนาม ห้า นัด ช่วงยืมตัวไปอยู่เรโนฟายามากุจิ เบนเดวิส อุทัยธานี เอฟ ซี ไม่มีโปรแกรมไทยลีก สถิติฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ลงสนาม สิบสี่ นัด ยิง สอง ประตู หนึ่ง แอสซิสต์ พาทริก กุสตาฟสัน บี จี ปทุมยูไนเต็ด ปัจจุบัน ปล่อยยืมไปนาราคลับ ไม่มีโปรแกรมเจลีก สถิติฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ลงสนาม ยี่สิบหก นัดยิง สอง ประตู สอง แอสซิสต์ ซิโรจน์ ฉัตรทอง สุโขทัย เอฟ ซี ไม่มีโปรแกรมไทยลีก สถิติฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ลงสนาม สิบสาม ยิง สี่ ประตู สาม แอสซิสต์ เจมส์ เบเรสฟอร์ด อุทัยธานี เอฟ ซี ไม่มีโปรแกรมไทยลีก สถิติฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ลงสนาม สิบสาม นัดยิง หนึ่ง ประตู หนึ่ง แอสซิสต์ อดิศักดิ์ไกรสร เกษตรศาสตร์ เอฟ ซี มีประสบการณ์กับทีมชาติไทย และโชว์ฟอร์มได้เยี่ยมในปัจจุบัน แต่ติดอย่างเดียวกับเกษตรศาสตร์ มีโปรแกรมทับซ้อนช่วงอาเซียนคัพ สถิติฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ลงสนาม สิบสาม นัดยิง สิบ ประตู สอง แอสซิสต์ ซาราลัมโปส ซาราลัมปูส บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ซีซั่นที่ผ่านมากับอุทัยธานี เอฟ ซี ฟอร์มยอดเยี่ยมไม่ใช่ตัวหลักบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ในปัจจุบันมีโอกาสที่จะรอเรียกมาติดทีม สถิติฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ลงสนาม สอง นัด เป็นอย่างไรบ้างครับ กับ แปด นักเตะที่จะโดนเรียกมาช่วยทีมชาติไทย อย่าลืมเชียร์บอลไทยนะครับ ศักดิ์ศรีทีมชาติไทยมันค้ำคอ อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับแล้ว เราจะหาข้อมูลดีๆมาฝากท่านผู้ชม